ต้นไม้ต้นใหญ่ เกิดจากกล้าไม้ต้นเล็กๆ หอสูงเสียดเมฆ ฐานรากเตี้ยติดดิน การเดินทางหลายพันลี้ เริ่มจากการก้าวเท้าก้าวแรก คนเรามิใช่จะมีโชคเรื่อยไป ดอกไม้มิใช่จะบานอยู่ตลอดไป คนฉลาดที่ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไม่เท่ากับคนที่ทำงาน สิ่งเดียวด้วยมือตนเอง ทุกคนเคยทำผิด มาทุกตัวเคยหกล้ม ผู้ที่อดกลั้นความอยากได้ ย่อมไม่มีหนี้ ผู้ที่ยิ้มแทนที่จะโกรธคือผู้ที่เข้มแข็งกว่าเสมอ ผู้มีใจตั้งมั่น ย่อมชนะฟ้า ผู้ไร้ความตั้งมั่น ฟ้าย่อมชนะคน ความยิ่งใหญ่ของอุดมการณ์มิได้อยู่ที่การชนะผู้อื่น แต่อยู่ที่การชนะตัวเอง เมื่อพ่อแม่มีชีวิตอยู่ยังไม่เลี้ยงดูท่าน ครั้นท่านตายไปแล้ว ทำการเซ่นไหว้ ท่านจะได้รับประโยชน์อันใด อย่ายอมแพ้ ตราบเท่าที่ยังมีความหวัง แต่อย่าหวังจนเกินเหตุผล เพราะนั่นสะท้อนให้เห็นถึง ความปรารถนามากกว่าการพินิจพิจารณาถ้าไม่มีกระจกเงา ผู้หญิงก็จะไม่ทราบว่า แป้งที่หน้าเรียบร้อยหรือไม่ ถ้าไม่มีเพื่อนแท้ ปัญญาชนก็ไม่อาจรู้ถึง ความผิดของตนได้ ถ้าดื่มกับเพื่อน เหล้าพันถ้วยยังดูน้อยไป ถ้าโต้เถียงกับผู้อื่น คำพูดเพียงครึ่งประโยคก็มากเกินไป การพูดให้ร้าย ไม่ทำให้คนดีเป็นคนเลว เพราะเมื่อน้ำลด หินก็ยังอยู่ที่เดิม ดัดตัวนั้นง่าย แต่ดัดใจนั้นยาก มีนาแต่ไม่ไถ ยุ้งฉางก็ว่างเปล่า มีหนังสือแต่ไม่อ่าน ลูกหลานก็โง่ คนโลเล ก็เสมือนดาบที่ยังไม่ได้ตีให้เป็นรูป อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ สิ่งที่ต้องกลัวอย่างเดียว คือการหยุดนิ่ง อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะฤดูใบไม้ผลิจะไม่ย้อนกลับมาอีก การเรียนภาษาต่างประเทศนั้นไม่ยาก มันก็เหมือนกับการคบเพื่อน ยิ่งคบก็ยิ่งคุ้นเคย พบหน้ากันทุกวัน มิตรภาพก็ยิ่งสนิทแน่นแฟ้น เรียน จึงรู้ว่าตนเองได้ความรู้ สอน จึงรู้ว่าลำบาก ผู้ที่รู้ว่าได้ความรู้ จึงจะเตือนตัวเองได้ ผู้ที่รู้ว่าลำบาก จึงจะฝึกตนให้เข้มแข็ง มีหนังสือตั้งเล่มเกวียน ก็ไม่เท่ากับมีครูคนเดียว ครูเปิดประตูให้ แต่ท่านจะต้องเดินเข้าไปด้วยตัวท่านเอง ไม่เป็นจึงต้องเรียน ไม่รู้จึงต้องถาม คนชั้นต่ำแต่มีการศึกษา ดีมีประโยชน์ต่อบ้านเมือง คนชั้นสูงแต่ไร้การศึกษา จะมีประโยชน์อะไร พูดถึงอะไรก่อนอะไรหลัง ความรู้ต้องมาก่อน พูดถึงอะไรสำคัญที่สุด ความประพฤติย่อมสำคัญที่สุด คนที่เก่งทุกทาง แท้จริงคือคนที่ไม่มีอะไรเก่งจริงสักอย่าง คนที่รอบรู้ไปหมดทุกเรื่อง แท้จริงคือคนที่ไม่เชี่ยวชาญอะไรเลย ผู้ที่ขาดความเข้มแข็งทางจิตใจ ทำสิ่งใดก็ไม่บรรลุ ถ้าอดใจโกรธได้ชั่วขณะหนึ่ง ก็จะพ้นความเสียใจได้ถึงร้อยวัน ถอยหลังเพียงก้าวเดียว ทะเลนั้นก็ดูกว้าง นภางก็แลสดใส ปัดเป่าความยุ่งยากได้ครั้งหนึ่ง ความยุ่งยากจะมาอีกร้อยครั้ง ก็ปัดเป่าได้ อย่าวางใจในโชคของท่านที่มี จงเตรียมตัวไว้เมื่อเวลาโชคจะพรากไป โชค ไม่เคยมาคู่ เคราะห์ ก็ไม่เคยมาเดี่ยว เมื่อโชคดี ก็บังคับปีศาจได้ เมื่อโชคร้าย ปีศาจก็บังคับท่านได้ ถ้าเขาไม่ฉลาด ก็อย่าอ่านบทกวีให้เขาฟัง ทองตีเป็นราคาได้ แต่การศึกษา หาตีราคาได้ไม่ เลี้ยงลูกชายโดยไม่ให้การศึกษา ก็เหมือนเลี้ยงลา เลี้ยงลูกสาวโดยไม่ให้การศึกษา ก็เหมือนเลี้ยงหมู ผู้ที่ขาดคุณธรรม ย่อมไม่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ขาดความรู้ ย่อมไม่มีสายตาอันกว้างไกล วรรณคดี ย่อมไม่นำไปในทางที่ผิด คนรวย วางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ คนจน วางแผนแค่วันนี้ ผู้ใดรู้จักใช้พู่กัน จะไม่ต้องขอทานเขากิน ผู้ที่เอาชนะผู้อื่นได้ เป็นคนเข้มแข็ง ผู้ที่เอาชนะตัวเองได้ เป็นคนมีอำนาจ จิตมั่น ความชั่วร้ายทั้งปวงย่อมไม่อุบัติ จิตสงบ จะไม่สนใจเรื่องทั้งปวง ผู้ที่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ จะไม่ยุติกลางคัน การสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นเรื่องลำบาก การทำรงไว้ซึ่งความสำเร็จยิ่งลำบาก ผู้ที่รู้ว่าลำบากจะไม่ลำบาก การสร้างให้สมบูรณ์ เวลาร้อยปีก็ยังไม่พอ การทำลาย ใช้เวลาวันเดียวก็เกินพอ ความหิว แก้ด้วยอาหาร ความเขลา แก้ด้วยการศึกษา